สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปปืนที่ลูกค้าส่งมาขายนะครับ แกะกล่องนะครับ นี่นะครับ ยังไม่มีรอยแกะนะครับ แน่นหนานะครับทุกจุด โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเป็นงานอาร์มี่นะครับ กล็อกสิบเจ็ดอันนี้กล่องลูกค้าบอกว่า เออทาสีไม่เฉยนะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดของตัวปืนกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นกล็อกสิบเจ็ดงานอาร์มี่นะครับ ยิงร่องลึกมานะครับตัวนี้ ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นแต้มสีมานะครับนี่แมกกาซีนนะครับโอเค เดี๋ยวลองถอดดูกันนะครับ ท่อนบนนะครับ นี่ท่อนอกนะครับ ไม่หักนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวท่อนล่างกันอีก อันนี้ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนมานะครับตรงนี้ ก็ช่วยให้สไลด์ลื่นขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทดสอบยิงกันนะครับผมหากระสุนกันนะครับ พอดีกระสุนตายอยู่ในนี้แค่สองนัดโอเค จะลองยิงประมาณนี้นะครับ หกนัดนะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่นะครับ ทดสอบกล็อกสิบเจ็ดนะครับผม งานอาร์มี่ แก๊สนี่ใช้เป็นแก๊สเบานะครับ หกนัดนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้สภาพใช้งานได้ปกติดีนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับรายละเอียดในการติดต่อเนี่ยจะทิ้งไว้ให้ที่รายละเอียดคลิปนะครับผมนะหรือถ้าใครยังไม่ชอบตัวนี้ครับฝากกดติดตามมาด้วยกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและปืนใหม่จะเข้ามานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ